สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เอาใจสายมูเหมือนเดิมนะคะ ช่วงแจ้งข่าวเล่าดวงวันนี้ เป็นดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะทุกคน เป็นเดือน เป็นดวงของชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรเกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ดวงการงานเดือนนี้ของชาวราศีมังกร ค่อนข้างจะแบกภาระงานไว้ค่อนข้างมากนะคะ บางท่านถูกมอบหมายงานให้โดยที่ท่านไม่เต็มใจ งานเก่าก็ยังไม่เสร็จงานใหม่ก็มาอีกแล้ว ดังนั้นจะต้องเตรียมตัววางแผน จัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีนะคะ มิฉะนั้นจะต้องตามแก้ปัญหาในภายหลังนะคะ ส่วนธุรกิจส่วนตัวค่อนข้างที่จะแบกรับภาระภาระไว้หนักสักนิดนึง เพราะว่าพึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยได้ จึงค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะ เดือนนี้สู้ๆนะคะ ส่วนดวงการเงินมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษหรือมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือทางด้านการเงินมาให้นะคะ โดยภาพรวมดวงการเงินดีค่ะ แม้จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ แต่ก็มีรายได้ช่องทางอื่นเข้ามานะคะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ